สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขัน นั่นคือตัวของเรา อาจ
ยาเสพติดเป็นปัญหาทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของประเทศ รัฐบาลจึงได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติ
ต้องแซงตัวเรา ต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่า ต้องดีกว่า บอกตัวเองไว้ทุกวัน แพ้ให้คนอื่นเหนือกว่าคนอื่นไม่ยั่งยืนเท่าไร ชนะก็เย่อหยิ่งแพ้ก็คงไม่พอใจ สิ่งเดียวที่คิด
ประวัติบ้านเวียงสา หมู่บ้านเวียงสาหมู่ที่ 7 ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีอายุ 107 ปี โดยตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2470 อพยพมาจากบ้านปอม อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ปัจจุบัน นายอานนท์ชัยชนะ เป็นกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เหตุผลในการเลือกชุมชนบ้านเวียงสาเข้าร่วมโครงการชุมชนยั่งยืน 1. เป็นหมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติด อยู่ในรายชื่อของฐานข้อมูลของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 2. ตั้งอยู่บริเวณถนนสายรองที่มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านหมู่บ้าน เป็นเส้นทางหลบเลี่ยงจุดตรวจป่าเมี่ยงตำบลป่าซางอำเภอแม่จันไปยังถนนพหลโยธิน เป็นพื้นที่แนวที่ 2 รองจากพื้นที่ชายแดน และติดกับเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวงทางด้านตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง พื้นที่ที่มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดทั้งทางรถและคนเดินเท้า ซึ่งหลบเลี่ยงจุดตรวจสามแยกอีก้อของสภ.แม่ฟ้าหลวง ลงมาทางบ้านห้วยซ่านผ่านเข้ามาตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ยิ่งต้องเข้าไปสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในการป้องกันตนเอง และแจ้งเบาะแสกับทางราชการ 3. มีกลุ่มชาติพันธุ์ ชาวไทยใหญ่ ชาวลัวะ ชาวอาข่า คนเมืองอยู่ร่วมกัน 4. ผู้นำชุมชนเป็นกำนันตำบลศรีค้ำเป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็ง มีความพร้อมและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี 5. คณะกรรมการหมู่บ้านมีความสมัครสมานสามัคคี มีความเห็นพ้องต้องกันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ และส่วนราชการภาคีเครือข่าย จะเข้ามาสร้างภูมิคุ้มกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนให้ยั่งยืน ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกทันธนสรจุฑารัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่จันได้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้ ได้เรียกประชุมคณะทำงาน ชี้แจงที่มาวัตถุประสงค์ของโครงการ และออกคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรแม่จันเพื่อขับเคลื่อนโครงการ โดยมีนายวรายุทธค่อมบุญนายอำเภอแม่จันผอ.สอปส.อำเภอแม่จันเป็นหัวหน้าคณะทำงาน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมการ ชุดปฏิบัติการได้เข้าพบและอธิบายการดำเนินการตามโครงการชุมชนยั่งยืนให้กับผู้นำชุมชนทราบถึงขั้นตอนและรายละเอียดวิธีการดำเนินการแจ้งวัตถุประสงค์ของโครงการ การพบปะประชาชนและแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน ชุดปฏิบัติการได้ลงพื้นที่ชุมชนเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการกำหนดวันเริ่มโครงการไปพร้อมกับการประชาสัมพันธ์การป้องกันตนเองจากโรคระบาดโควิด -19 เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ชุดปฏิบัติการได้ทำการเปิดโครงการโดยมีนายวรายุทธ ค่อมบุญ นายอำเภอแม่จันเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายบูรณาการร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ ในนามหัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดโครงการดำเนินการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจรในวันนี้
ยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อที่จะได้เข้าสู่ในการฟื้นฟูรักษาร่างกายกลับมาเป็นคนดีนะครับของครอบครัวกลับมาเป็นคนดีของหมู่บ้านชุมชนและของประเทศชาตินะครับตรงนี้แล้วก็เชื่อว่านะครับวันนี้นะครับเราจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนในลักษณะประชารัฐทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่จะร่วมกันนะครับขับเคลื่อนโครงการร่วมกับชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนให้การดำเนินโครงการประสบผลสำเร็จ
ทุกภาคส่วนราชการได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU โดยจะประสานความร่วมมือกันและสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อให้การดำเนินงานตามโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ต่อไป ชุดปฏิบัติการได้มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการในรูปแบบต่างๆได้ร่วมกับชุมชนจัดทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมทำให้เกิดพลังของชุมชน ให้เกิดกติการ่วมกันจัดทำกล่องรับความคิดเห็นเพื่อทราบปัญหาของชุมชน ได้แนะนำโครงการขั้นตอนการดำเนินงานจากนั้นจัดวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดที่แพร่ระบาดในชุมชนและร่วมกับชุมชนในการจัดทำคุ้มเลือกประธานและคณะกรรมการคุ้มเพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมทำให้เกิดพลังของชุมชนให้เกิดกติการ่วมกันโดยจะมีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเป็นที่ปรึกษาในคุ้มทุกคุ้มคุ้มละ2นาย การจัดทำคุ้มแบ่งคุ้ม โดยใช้แผนที่ดาวเทียมปักหมุดแสดงจุดต่างๆจัดทำคุ้มแบ่งตามลักษณะภูมิประเทศทางกายภาพของพื้นที่เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ หลังจากทำพิธีเปิดโครงการแล้ว ชุดปฏิบัติการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในชุมชน เพื่อจุดประกายความคิดให้ร่วมกันต่อสู้ภัยยาเสพติด จัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ให้ความรู้ด้านการป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอาชญากรรม การใช้รถใช้ถนน การจราจร การฝึกระเบียบแถวชรบ การตั้งจุดตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในฐานะผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน การสังเกตจดจำ ตำหนิรูปพรรณคนร้าย ประชาสัมพันธ์ การป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 การเว้นระยะห่างทางสังคม การสวมหน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่ 2 ขั้นปฏิบัติการ ชุดปฏิบัติการได้เข้าพักแรมในพื้นที่ โดยเข้าพักแรมที่โรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลศรีค้ำ บ้านเวียงสา ในขณะพักแรมนั้นได้มีกิจกรรมร่วมกับเยาวชนในพื้นที่ การสร้างแนวร่วม ชุดปฏิบัติการออกพบปะประชาชน ประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางอย่างต่อเนื่อง โดยใช้แอปพลิเคชัน LINE การสร้างกลุ่ม LINE การจัดแบ่งคุ้ม จัดทำป้ายคุ้ม และแต่งตั้งประธาน รองประธาน คณะกรรมการคุ้ม โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ฝ่ายปกครอง ทหาร สาธารณสุข เป็นที่ปรึกษา ตามขนาดที่มาตรฐาน ติดไว้ที่หน้าบ้านประธานคุ้ม การค้นหาผู้เสพ หรือการเอ็กซเรย์ 100% เพื่อค้นหาผู้เสพ ตามข้อตกลงของชุมชน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและยุติธรรม ทำการตรวจแบบเปิดเผย โปร่งใส ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน บันทึกภาพเคลื่อนไหวด้วยกล้อง CCTV แบบเคลื่อนที่ จัดทำแฟ้มข้อมูลอย่างเป็นระบบ หากคนไหนตรวจผ่านแล้ว จะบันทึกภาพเก็บข้อมูลเพื่อจัดทำบัตรพลเมืองสีขาวต่อไป หากตรวจพบมีสารเสพติด จะไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด และหากเป็นผู้เสพอยู่แล้ว สมัครใจเข้ารับการบำบัด ชุดปฏิบัติการก็จะนำตัวเข้าสู่กระบวนการ CBDX การบำบัดโดยชุมชนตามขั้นตอนต่อไป หลังจากการตรวจแล้ว เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้มีการลงบันทึกข้อมูลลงใน www.ชุมชนยั่งยืน.com ทุกครั้งหลังจากตรวจปัสสาวะเสร็จ
ณ เวลาช่วงเจ๊านี้นะครับ ต่างฝ่ายท่านเนี่ยก็มีภารกิจ
จะทำหื้อหมู่บ้านเวียงสาเนี่ยปลอดยาเสพติด แล้วจะทำหื้อละอ่อนทุกคนเนี่ยจะมีอนาคตที่ดีครับ
โครงการนี้ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดี เป็นการป้องกันและก็ปราบปรามเยาวชนบ้านเฮาจะได้กั๋วว่ามีก๋านตรวจถี่ มีก๋านอย่างเนี้ย ผมว่าเป็นโครงการนี้จะทำหื้อบ้านเฮาปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริงครับผม
บ้านเวียงสา หมู่ 7 ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ประชากรตามทะเบียนราษฎร์ 756 คน เป็นชาย 368 คน หญิง 388 คน จำนวนครัวเรือนตาม ทร 14 จำนวน 235 ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนที่มีอยู่จริง 183 ครัวเรือน ลงนาม MOU ครบทั้ง 183 ครัวเรือน แบ่งพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 3 คุ้ม ประชาคมหมู่บ้านมีมติให้มีการเอ็กซเรย์ 100% จำนวนประชากรที่มีอยู่จริงจำนวน 506 คน ตรวจหาสารเสพติดระหว่างอายุ 15 ถึง 65 ปีจำนวน 265 คน ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดจำนวน 265 คน พบสารเสพติดในร่างกายจำนวน 1 ราย เข้าโครงการ CPDX จำนวน 1 ราย ได้แต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองบุคคลครัวเรือนสีขาว เพื่อพิจารณามอบบัตรพลเมืองสีขาวให้กับผู้ที่ผ่านการตรวจต่อไป ชุดปฏิบัติการได้จัดอบรมการใช้งานเบื้องต้นของ www.ชุมชนยั่งยืน.com ในระหว่างขั้นตอนปฏิบัติการ การค้นหาผู้เสพเอ็กซเรย์ 100% นั้น ชุดปฏิบัติการได้กำหนดจุดบ้านผู้นำชุมชนเป็นจุดตรวจออนไลน์ในโครงการ Police 4.0 เพื่อกำหนดให้เจ้าหน้าที่สายตรวจ ชุดปฏิบัติการเข้ามาปรากฏกายในชุมชนบ่อยครั้ง ในการป้องกันอาชญากรรม และเป็นการพบปะเยี่ยมเยียนชุมชนในโครงการ ชุดปฏิบัติการได้ลงพื้นที่โครงการอย่างต่อเนื่อง พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในโครงการชุมชนยั่งยืนบ้านเวียงสา และได้นำโครงการพิทักษ์ประชาสร้างศรัทธาและความสุข Service My Police Fight ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 มาบูรณาการใช้ควบคู่กับโครงการชุมชนยั่งยืนได้เป็นอย่างดี ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 พลตำรวจโทมนตรี ยิ้มแย้ม ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้มาตรวจเยี่ยมโครงการชุมชนยั่งยืนที่บ้านเวียงสา หมู่ 7 ตำบลสีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ชุดปฏิบัติการและหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนบ้านเวียงสาให้การต้อนรับ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ให้คำแนะนำและมอบนโยบายการดำเนินโครงการ
ทุกโรงพักในภาค 5 ก็ได้นะถ้ามีที่ไหนทำได้ดีกว่านี้ผมก็ถือว่าโอเค ถือว่าแม่จันนี่เป็นเบสออนที่จะทำให้ นะชุมชนยั่งยืน
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเรา
ขั้นตอนที่ 3 ขั้นส่งต่อความยั่งยืน 1. การรักษาสภาพหมู่บ้านชุมชน มีการจัดตั้งและอบรมชุดชรบรักษาความปลอดภัยในชุมชน ตั้งด่านตรวจ จุดตรวจ ร่วมกับชุมชน เพื่อดูแลชุมชนอย่างต่อเนื่อง 2. การระวังป้องกันชุมชนกลับสู่สภาพเดิม ได้ขจัดแหล่งมั่วสุม ออกตรวจพื้นที่เสี่ยง และดำเนินการโครงการแด และกิจกรรมเชิงป้องกันยาเสพติด 3. ชุดปฏิบัติการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการออกตรวจเยี่ยมชุมชน เช็คข้อมูลทำงานกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง 4. ชุมชนในการรับช่วงต่อ ชุดปฏิบัติการร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดเป็นประจำ ร่วมกับชุด ชรบ. หาข่าวเฝ้าระวังในชุมชน และหมู่บ้านใกล้เคียง ออกตรวจตราในหมู่บ้านเป็นประจำ 5. การติดตามดูแลกันภายในชุมชน คณะกรรมการคุ้ม ประธานคุ้ม ออกตรวจเยี่ยมลูกบ้านอยู่เป็นประจำ 6. การร่วมมือของภาคีเครือข่าย ได้มีการประชุมทีมงานติดตามผล หารือ สนับสนุนกิจกรรมร่วมกับชุมชน 7. การส่งมอบพื้นที่ มีการส่งมอบข้อมูลให้กับชุมชน จัดพิธีมอบป้ายประกาศเป็นหมู่บ้านสีขาว
ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเรา ต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่า ต้องดีกว่า บอกตัวเองไว้ทุกวัน ต้องดีกว่าเก่า ต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเรา ต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่า ต้องดีกว่า บอกตัวเองไว้ทุกวัน